อันหนึ่งบรรดาพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย นี่จำแนกสี่แล้วนะโพธิสัตว์ทั้งหลาย นับตั้งแต่ได้รับพุทธพยากรณ์เป็นต้นไปแม้จะต้องไปเกิดในนรก ดิรัจฉานก็จะไม่ เกิดเป็นสัตว์เล็กกว่านกกระจาบและไม่ สัตว์ใหญ่กว่าช้าง ท่านได้รับพยากรณ์จากพระ ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พยากรณ์สุเมธาดาบสที่เป็นฤาษีนอนให้พระพุทธเจ้าเหยียบแต่ว่าคนนี้จะได้เป็นผู้เจ้าในอนาคตกลางชมพูทวีปในเมืองกรุงกบิลพัสชื่อว่าสัมมณะโคดมหลังแต่พุทธยากรเนี่ยสี่อสงไขย ไม่แสนกับไม่ใช่ปีนะนับเป็นอสงไขย ท่านเคยเกิดเป็น ดิเรกชันก็เคยเยอะอย่าเคยเกิดเป็นลิงไหม
เป็น
เคยเป็นช้างไหม
เป็น
เป็นเหี้ยไหม
เป็น
เป็นเหี้ยด้วยนะเป็นพญา
นกกระจาบ เป็นกระต่าย
เป็นกระต่ายก็เป็นพญากระต่ายก็เป็น
เป็นนกกระจาบ
เปรตก็เป็น แล้วเราศึกษาไปจะเป็น ท่านนี้บอกว่าท่านจะไม่เป็น ถ้าเป็นสัตว์นี่จะไม่ให้ใหญ่กว่าช้าง แล้วก็ไม่เล็กกว่านกกระจาบเป็นยุงไม่ได้ จิ้งจกไม่ได้เพราะมันเล็กกว่านกกระจาบเต็มที่นกกระจาบ ก็เป็นช้างนอกจากนั้นท่านยังไม่เป็น สัตว์เดรัจฉานที่อดอยากก็มีอ้วนพีก็มีมาก ที่เดือดร้อนน้อยก็มี มีความสุขมาก ก็มีเหมือนกันแต่ มีจำนวนน้อยส่วนมากมักจะเดือดร้อนมากมีความสุขน้อย โดยมากสัตว์เดรัจฉานทุกตัวจะเป็นอย่างนั้นนะจะมีความสุขน้อยกว่าความ ทุกข์ความทุกข์จะมาก น้อยมากนะ เอาขนาดหมาวัดนี่นะยกหมาวัดเลยละบ่อยๆอยู่วัดนานเอามาเป็นตัวละคร ขนาดหมาวัดกับหมาจรจัดโยมว่าไหนมีชีวิตดีกว่ากัน หมาวัด ชีวิตอยู่ ถ้าเปรียบเทียบหมาวัดกับหมาจรจัดเราว่าหมาวัดดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบหมาวัดกับคนวัดไม่ได้ว่าใครนะเดี๋ยวจะมีอาจารย์แฝงอีกแล้ว มันก็จะมีวิถีชีวิตต่างกัน หมาวัดนี่เคร่งกว่าพระนะ หมาวัดกินข้าวมื้อเดียว แหม คนวัดกินข้าว3มื้อ2มื้อ พระก็2มื้อ แต่หมากินข้าวมื้อเดียวบ่าย 3เมื่อวานเห็นอิ่มไอ้อิ่ม เห็นยอมติ๋มเดินไปข้างในบอกอิ่มไอ้เอ้ยอิ่มอิ่มโอ้โห อะไรจะตื้อขนาดได้กินข้าวได้เวลาก็มากินเองเนี่ย ไปตื้อไปเรียกที่นอนด้วยนะพอมันนอนอยู่ไม่อยากมากินมันหิวมันนะเอาไปเคนให้เอาไว้ที่นี่นะลูกพูดเพราะเพราะ ลูกมากินข้าวลูก มีอะไรต้มโครงไก่อย่างดีแล้วอาหารกระสอบอย่างดีเป็นพันๆกระสอบหนึ่งนะ ไปเสิร์ฟให้เลย เวลาไม่สบายอุ้มไปหาหมอเข็ม800พระ300เข็มหนึ่ง ถามว่าโอ้โหเนี่ย ขนาดนี้ก็ท่านจะบอกว่าแม้จะมีความสุขขนาดนี้ มันก็สุขน้อยกว่าทุกข์ ทุกข์ยังไงเวลานอน ไม่มีใครห่มผ้าให้ ไม่มีเสื้อผ้ากันหนาว ยุงกัดก็ไม่มียากันยุงไม่มีมุ้งลวด เห็นไหมต่างกันนะหิวก็ไม่รู้ว่าหิวอะไรปวดหัวก็กับปวดฟันมันจะบอกเจ้านายมันว่ายังไง บอกไม่ได้ เต็มที่ก็เหงาใช่ไหม ข้าวไม่กินเจ้านายก็รู้เอ๊ะซึมๆเขาไม่สบายหรอก ไม่หาหมอเลยยังไม่ถึงหาหมอเอางี้แล้วกันเอาพารากิน2 เม็ดก็แล้วน้ำกรอกเข้าไป ที่จริงเนี่ยกูไม่ปวดหัวซะหน่อย <laughs> หมานบอกนะ กูปวดท้อง แล้วอยากพารามาให้กูกินได้ไงแต่มันก็พูดไม่ได้ที่จริงมันปวดฟันก็ได้ไหมไม่รู้เป็นไรมันไม่กินข้าวมันซึมๆเจ้านายก็ใจดีพาราให้อย่างเดียว พอมันอาการไม่ดีขึ้นก็พาไปหาหมอ เพราะมันพูดไม่ได้ที่ถ้าเปรียบเทียบความสุขยังไงก็ สู้มนุษย์ไม่ได้มนุษย์หยาบที่สุดนะ ถ้าเปรียบเทียบสุคติภูมิทั้ง7ภูมินี้มนุษย์หยาบที่สุดในความสุข ที่อื่นเขาสุขอันเป็นทิพย์จริงๆเขาไม่เข้าห้องน้ำนางฟ้าไม่มีเข้าห้องน้ำนะ นางฟ้าก็ไม่มีอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะเขียนคิ้วแป๊บเดียวรอหน่อยไม่มีนะเขาสวยแป๊ะเลยนะสวยของเขาเองไม่ต้องแต่ง แล้วแป๊บปั๊มแป๊บเดียวเนี่ยจะถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยไม่มีเขา สะดวกสบายทุกอย่างทุกเรื่องขันธ์ห้าเขาไม่มีเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาซักผ้ารีดผ้าอยากใส่อะไรมันก็ปิ้งมาเองเลยอ่ะเขาบอกมีอาภรณ์อันเป็นทิพย์ น่าไปไหม นี่ยังไม่ได้ไปนะนี่เที่ยวนรกก่อนเนาะ ต่อมาดูเปรตที่นี่นะ เปตติภูมิ ภูมิของเปรตชื่อว่า เปตภูมิ สัตว์ที่ชื่อว่าเปตะเปตะย่อมถึงซึ่งฐานะอันห่างไกลจากความสุข คำว่าเปตะคำเดียวนะเป็นว่าผู้ห่างไกลจากความสุข เปตานังสมูโห เท่ากับเปตติ เปติยาวิสโยเปติวิสโย อามูเปตทั้งหลายชื่อว่าเปติที่อยู่ของเปตทั้งหลายชื่อว่าเปติวิสยะ ซึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะเห็นไหมเปรตจะไม่อยู่เหมือนพวกทางนรกนะ ฉะนั้นเปรตเหล่านั้น จึงมีที่อยู่ทั่วๆไป เช่นตามป่าภูเขาเหวเกาะแก่งทะเลมหาสมุทรป่าช้าเป็นต้น คำว่าเป็นต้นแสดงมันมีอีกเยอะ เหนือวัดก็มีไหมจิ๋ว ตะวันตกวัดข้างวัดมีหมดอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มีพวกมีทุกที่เลย เปรตจึงมีอยู่หลายจำพวก มีทั้งเปรตเล็กเปรตใหญ่บาง พวกเนรมิตตัวให้เป็น อิทธารมณ์ อิทธารมณ์ว่าอารมณ์ที่ น่า ปรารถนา อารมณ์ที่ดีเห็นและสวยงาม อธิษฐานอะไร เนรมิตตัวให้เป็น อิทธารมณ์คือเป็นเทวดาก็ได้เนรมิตตัวยังให้เป็นเทวดาได้นะเป็นมนุษย์ผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้เป็นดาบสได้เป็นพระได้เป็นเณรได้เป็นชีได้ เหล่านี้เป็นต้น ถ้าเนรมิตเป็นอนิฏฐารมณ์คืออารมณ์ที่ ไม่น่าดูเช่นเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเป็นสุนัขมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวและบางทีเนรมิตให้ เห็นเลือนลางไม่ชัดเจนเห็นเพียงเป็นสีดำสีแดงสีเทาบรรดาเปรตทั้งหลาย ต้องเสวยทุกข์อดข้าวอดน้ำ บางพวกก็เข้าไปกินเศษอาหารที่ชาวบ้านทิ้งบางพวกกินเสมหะกินน้ำลาย และของโสโครกอื่นๆส่วนเปรตที่อาศัยอยู่ตามภูเขาเช่นภูเขาคิชกูฏ ที่พระ ลักษณะกับพระ สารีบุตร เห็นบ่อยๆเดินลงมาจากเขาคิชกูฏที่เราไปนะจะเห็นเปรตแล้วก็จะแย้ม อมยิ้มหน่อยๆเห็นว่าท่านยิ้มอะไรบอกว่าเดี๋ยวไปถึงพุทธเจ้าแล้วค่อยเล่าให้ฟังเลยนะ เดี๋ยวว่าก็เข้าไป พิมพ์เข้าไปนะใน Google นะ ว่า เปรตขึ้นเพียบเลยเรื่องราวต่างๆนะ ไม่ใช่แต่จะอดอาหารอย่างเดียว ยังต้องเสวยทุกข์ทรมาน กายคล้ายสัตว์นรกอีกด้วย เปรตมีอยู่4จำพวก ยังมีแยกอีกเห็นไหม ในเปรตวัตถุอรรถกถาแสดงเปรต4จำพวกมีหลายในมากเปรตนี่นะมีหลายประเภท นี่ถ้ายกมาในคัมภีร์เล่มหนึ่งเขาว่าในเปรตวัตถุมันมีวิมานวัตถุ ในขุททกนิกายนะวิมานวัตถุ กับเปรตวัตถุถ้าเราอยากรู้วิมานแต่ละคนเราก็ไปอ่านในวิมานวัตถุ เปรตวัตถุก็มีหรือเราไม่ไปเปิดพระไตรปิฎกมันยุ่งยาก เข้าโทรศัพท์ก็พิมพ์เปรตวัตถุหรือวิมานวัตถุเราก็จะเห็นสวรรค์เป็นยังไงนะ เขาว่าแสดงว่ามีสี่หนึ่งปรทัต ตุปะชีวกเปรต เป็นเปรตที่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยอาศัยอาหารที่ผู้อื่นให้โดยการอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลให้เป็นต้น นี่หากินไม่เป็นรออย่างเดียวเปรตประเภทนี้นะ จำชื่อไว้นะจิ๋วปรทัตตุปะ ชีวิกเปรต ประเภทที่สอง ขุปปีปาสิกะเปรตเป็นเปรตที่อดอยากหิวอาหาร หิวข้าวหิวน้ำอยู่เป็นนิจ นิชามะ ตันหิกะเปรตเป็นเปรตที่ถูกไฟเผาให้เร่าร้อนอยู่เสมอ การะกันจิกะเปรตเป็นเปรตในจำพวกอสุรกาย หรือเป็น ชื่อของอสุรา ที่เป็นเปรต ทั้งหมดมีสี่ประเภทนะ ใน คัมภีร์นี้เปรตที่สามารถจะได้รับส่วนกุศลที่มีผู้อุทิศให้นั้นได้แก่ปรัตตุปะชีวิกเปรต จำพวกเดียวเท่านั้นที่จะรับส่วนบุญเพราะเปรตจำพวกนี้โดยมากอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับ มนุษย์อยู่ใกล้ๆเลยจะรู้ว่าเขาแผ่ส่วนกุศลให้ จึงจะสามารถรับได้ด้วยการอนุโมทนาถ้าไม่รู้ไม่ได้อนุโมทนาก็ไม่ได้รับส่วนบุญนั้นเหมือนกัน ต้องรู้ว่าเขา อุทิศให้ ถ้าเราไม่อุทิศให้เขาก็ไม่ได้รับ คนวัดจึงนิยมอุทิศส่วนบุญบ่อยๆสวดมนต์เสร็จก็อุทิศส่วนบุญนั่งสมาธิเสร็จก็อุทิศส่วนบุญ บ่อยๆด้วยบุญนี้อุทิศให้นะคำแต่คำนี้ไม่ใช่เป็นคำท่อง ให้จิตใจของเรานั่นเนี่ยใจเราเอ็นเอียงโอนไปเหมือนเรา กำลังแจกของ เราคิดว่าเรา ด้วยบุญนี้บุญไหน นะเกี่ยว นะโยมไพลิน ที่อุทิศส่วนบุญสมมติบุญไหนด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่และปวงญาติให้หมดเลย บุญไหน
ที่เราทำ
บุญที่เพิ่งทำเสร็จตะกี้นี้ เช่นสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรฟังธรรมอะไรต่างๆที่เป็นบุญ ในบุญกิริยาวัตถุ10 อย่างนั่นแหละ ถ้าเกิดมันมีข้อหนึ่งครับว่า อปฏิทานามัย บุญเกิดขึ้นจากการ
แผ่ส่วนบุญ
แผ่ส่วนบุญเราก็ได้บุญด้วย ถ้าเราไม่แผ่เราก็ไม่ได้บุญ เราไม่ได้บุญคนที่เขาอุทิศส่วนบุญเปรตเขาจะรออยู่เขาอนุโมทนาสาธุเขาก็ได้บุญถ้าเขาเฉยๆเขาก็ไม่ได้ ก็มีประเภทเดียวนะปรทัต ตุปะชีวกเปรต เท่านั้นนะ ในอปทาน อคถาสุตตนิบาตอรรถกถาและพุทธวังสารกถาเป็นชื่อคัมภีร์นะแสดงว่าบรรดาพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนั้นนับตั้งแต่ได้รับพุทธยากรเป็นต้นไปจะไม่ไปเกิด เป็นขุปปิปาสิกเปรต นิชามะ ตันหิกเปรตและก็การะกันหิกเปรต ถ้าจะต้องไปเกิดเป็นเปรตก็จะต้องไปเป็นเปรตประเภทเดียวคือปรทัตตุปาชีกเปรตประเภทเดียวเท่านั้นเห็นไหมไอตัวสามหลังฉันไม่เป็นหรอก ท่านเคยเป็นเปรตแต่เป็นเปรตประเภทรอรับส่วนบุญอย่างเดียว ประเภทอื่นๆที่โหยหิวลำบากลำบนท่านไม่เป็นพระพุทธเจ้าเรานะ เปรตบางประเภทที่พระโพธิสัตว์ไม่ไปเกิด ในบรรดาพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนับตั้งแต่ได้รับพุทธยากรเป็นต้นไป ย่อมไม่ไปเกิดเป็นเปรต3ประเภทคือ คุปิปาสิกเปรตนิชา มะตันหิกเปรตการะกันจิกเปรต คงเกิดได้ในปรทัต ตุปชีวกเปรตประเภทเดียว เปรตที่รับส่วนบุญจากผู้อื่น อุทิศให้เราดูนะ รอรับส่วนบุญส่วนมากญาติเราต้องมีแล้วญาติเรามีกี่คนจิ๋ว จำไม่ได้ในชาติปัจจุบันก็จำไม่ได้ในชาติที่แล้วก็ยิ่งเยอะ เพราะเปรตนี่เขาจะมีอายุยืนยาวมากเขาไม่ตายง่ายเหมือนพวกเรานะพวกเรา 70-80 ตายเกลี้ยงเลย เขา 70-80 ปีเขาแค่2ชั่วโมงเขา ชั่วโมงเศษๆเขา แต่เขามีอายุยืนมากพวกเปรตเทวดานี่เป็นเขาเรียกเป็นโอปปาติกะกำเนิด เกิดไม่ต้องเกิดในครรภ์เกิดปุ๊บ โตเลยเกิดปุ๊บจำได้หมดเลยเพราะมันไม่ได้ไปหมกอยู่ในครรภ์ ของเราไปหมกอยู่ในครรภ์ตั้ง9 เดือน ลืมหมดเลยมันทรมานมันอึดอัดกว่าจะคลอดมาก็ลำบากลำบนก็ลืม ของเขาเกิดปุ๊บเหมือนอะไร เหมือนเรา ออกจากวัดนี้ไปนอนที่บ้าน ปุ๊บเราก็จะจำได้ว่า ไปทำอะไรมาจากวัดมันใกล้กันระยะสั้นแต่ถ้าไกลกว่านั้นเราก็จะลืม เช่นวันพระที่แล้วเนี่ย เรามาสวดมนต์มาฟังธรรมมาใส่บาตรใครมาบ้างฟังธรรมเรื่องอะไร ลืมหมดแล้ว ไม่ต้องพูดถึงปีที่แล้วใช่ไหมแค่พระที่แล้วเราคงงงๆแล้ว แต่ถ้าเมื่อวานพอจำได้หน่อยเพราะมันใกล้กันไอ้ที่ระยะใกล้ๆกันจะจำแม่น ไกลๆจะลืม บรรดาเปรตทั้งหลายที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งสิ้นเปรตที่มีโอกาสได้รับส่วน บุญจากผู้อื่นอุทิศให้มีแต่ปรทัตตุปาชีวกเปรตประเภทเดียวเปรตประเภทอื่นไม่สามารถรับส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ได้ เพราะอยู่ห่างไกลจากมนุษย์ ปรทัตตุปาชีวกเปรตเป็นเปรตที่เกิดในบริเวณบ้านเรือนของบุคคล เช่น บุคคลบางคนเมื่อใกล้จะตายมีความห่วงใยอาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สินเงินทองญาติมิตรสหาย ครั้นถึงเวลาตายก็เกิด ใหม่ เป็นเปรตอยู่ในบริเวณบ้านเรือนนั่นเองระวังนะ พวกเราใกล้นะ เพราะเราห่วงอะไร ห่วงลูกชาย ห่วงร้านค้า ห่วงอะไรอีกห่วงหมาห่วงแมวห่วง ลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคารจงสละเสียเถิดนั่นแหละที่เขาเนะ มันอดไม่ได้ นะห่วงมีอะไรก็ห่วงอันนั้นแหละ มีแมวก็ห่วงแมวมีหมาห่วงหมามีกระรอกห่วงกระรอก มันกินอะไรอย่างสงสารมันนะถ้าไปนั่งปุ๊บมันจะไม่ใช่หรอกที่ห่วงมันถ้าเราไปนั่งตรงนั้นมันก็จะไต่มาใช่ไหมมาห้อยหัวกระดิกหางคล้ายๆว่าเอ๊ะไม่เห็นอะไรมาฝากบ้างนะก็เลยหลบๆไปไม่อยากไปนั่งตรงนั้นนั่งแล้วมันมาหาไง บางครั้งก็ยังแสดงตนให้ปรากฏแก่ญาติหรือบุคคลอื่นให้เห็น ได้ตามที่ชาวบ้าน ทั้งหลายเรียกกันว่าผีหรือเปรตนั่นเองนะ บางครั้งก็ปรากฏให้ลูกหลานเห็นเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างเห็นตะพุ่มตะพุ่มบ้าง เห็นน่ากลัวบ้างเห็นน่ารักบ้าง บางครั้งไม่ให้เห็นตัวแต่ให้เห็นเสียง ให้เห็นกลิ่น มีโยมคนหนึ่งเขาบอกว่า เขา ไปนั่งเก้าอี้ใกล้ๆเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยพ่อเขาตายเป็นปีแล้วนะ แต่นั่งเก้าอี้ตัวนั้นพ่อชอบมานั่งเขาจะได้กลิ่นพ่อเขา เขาบอกทุกครั้งเลยถ้ามันอยู่ตรงนี้ถ้ามันเป็นอะไรไม่รู้ ได้กลิ่นได้เวลาจะได้กลิ่นเนี้ย จะได้กลิ่นบางคนก็ได้ยินเสียง บางคนก็ได้ยินเสียง มีคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะ คนนี้คนบางคล้านี่นะ มาเล่าให้ฟัง เขาบอกมีนกตัวหนึ่งมัน นกเอี้ยง มันมาเกาะที่หน้าต่าง ไม่รู้นกใคร ธรรมดานกเลี้ยงมันจะมีนกขุนทอง นกเอี้ยงเขาก็เลี้ยงนะ นกขุนทองกับนกอะไรนกแก้วเนาะ ทีนี้นกตัวนี้มันมาเกาะที่หน้าต่าง เขามันมาร้อง ซัก ซัก ซักไอ้ลูกเขาบอกแม่แม่ ไอ้นกตัวเนี้ย ทำไมมันเรียกชื่อพ่อเขา พ่อเขาชื่อซักซักซักเขาไล่นกมาได้ไงไล่ไป ถ้าวันหนึ่งมันก็มาอีกแอลแอลแอล เขาบอกมันเรียกชื่อแม่เขา เขาก็สันนิษฐานว่านกตัวนี้น่าจะเป็นปู่เขาเสียงเหมือนเป๊ะเลย แล้วในสุดเขาก็มันมาแต่เกาะตรงนี้แล้วก็มาเรียกอย่างนี้ทุกวันทุกวันเรียกแค่สองชื่อ แสดงมันเกิดเป็นนกหรือเปล่าเขามาถามเราก็บอกใครจะบอกได้นะสันนิษฐานว่าใช่ก็ใช่ก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง บางครั้งก็มาเป็นเปรตเป็นผีให้เราเห็นที่เราเรียกกันว่าผีหรือเปรตนี่นะ มันมาไม่ชัดเจน แล้วแต่ความหยาบความละเอียดความสามารถของเขาเขาเนรมิตได้ ฉะนั้นปรทัตตุปชีกเปรตจึงเป็นเปรตประเภทที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ มากที่สุดจึงมีโอกาสที่จะได้รับส่วนบุญที่เขาอุทิศให้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ปรทัตตุปชีวกเปรตนี้จะได้รับส่วนบุญที่ใครๆอุทิศให้ ได้เสมอไปเพราะไม่รู้ว่าเขาอุทิศส่วนบุญให้ก็ไม่สามารถที่จะรับส่วนบุญนั้นได้หรือไม่มีโอกาสอนุโมทนา ในทานที่เขาอุทิศให้ ตนได้เขาเฉยๆก็ไม่ได้เพราะงั้นที่เรากรวดน้ำอุทิศให้เนี่ยไม่รับเสมอไปนะมีประเภทเดียวเท่านั้นเปรตจำนวนมากมาย แล้วเขาก็ต้องชื่นชมกับเราอนุโมทนาดีใจกับเราว่าลูกหลานได้ทำไปให้นะ มีบทสวดบทหนึ่งนะที่เราบอกว่า เราขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้ท่าน รู้ก็ดีถ้าไม่รู้ขอบอกเทวดาให้อะไรนะ
สัตว์ทั้งหลายถ้ารู้ก็ดีถ้ารู้ก็อนุโมทนาส่วนบุญ
ถ้าไม่รู้ส่วนบุญนี้
เทวดา
ขอเวดาทั้งหลายจงบอก
สัตว์เหล่านั้น
นั่นให้รู้
ส่วนบุญนี้เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนานี้
ธนา จง
เป็นผู้ พ้นจากทุกข์เป็นสุขทุกเมื่อ ก็อาจจะแต่สาธุ
ภาษาบาลีคำนี้เขาแปลอย่างนี้แหละว่าถ้าเขาไม่รู้เนี่ยให้มีใครไปบอกหน่อย บอกแล้วบางทีสะกิด พวกเราแม้บอกบางครั้งก็เฉยๆใช่ไหม มีคนมาบอกว่าเดี๋ยวไอ้พรุ่งนี้วันพระนะ เราเฉยๆนะ ไม่บ้างไม่กระตือไอ้บอกอย่างนี้ก็มีแต่ถ้าบอกถ้ากระตือรือร้นก็จะได้บุญถ้าบอกเอ้ย หลวงตาพจน์ ญาติแกอุทิศส่วนบุญมาให้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะเพราะบอกแล้วมันเฉย
บางทีเราบอกเราเอาบุญมาฝากเขาก็เฉย
เฉยๆเขาก็ไม่ได้รับถ้าเขาบอกอุ้ยสาธุเลยนะเจ๊ที่ไป ทำบุญมาเขาก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วย ถ้าเฉยๆแสดงว่าเขา ไม่อยากได้บุญกับเรา
แล้วอย่างถ้าเราบอกเขาแล้วเขารับพักอย่างนี้เราอาจารย์เข้ามาได้
ก็ ครับนะ ถ้าครับเฉยๆต้องชื่นชมแบบใดแบบหนึ่งนะถ้าครับใจต้องชื่นชมด้วยถ้าครับเฉยๆใจไม่สมนัตเลยก็ไม่ได้ มัน
ต้องดูที่จิตก่อน
ใช่จิตนะจะจำแนก
ถึงสาธุแต่ถ้าจิตไม่ยินดีก็ไม่ได้
ใช่ก็สักแต่ว่า เหมือนที่ว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายว่าไปเถอะแต่ใจไม่ได้คิดจะแบ่งให้ใครเลยอ่ะยังโกรธ หมาอยู่กูแผ่เมตตายังมาเห่าอะไรอีกเนี่ยมันไม่ได้นะ ต้องไม่ถือสาต้องคิดว่าเรากำลังแจกยังแบ่ง มันก็มีใช่ไหม บางครั้งก็แผ่เมตตาให้อะไรข้างห้องมันเสียงดังใช่ไหมเขาเล่าเรื่อยนะ เราก็แผ่เมตตาพออยากจะให้มันก็เปิดให้มันดังๆไปเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนเขาก็รำคาญเรา อุตส่าห์แผ่เมตตาให้ก็ยังมาด่าฉันอีกแหมไอ้ที่แผ่เมตตาให้มันกัดฟันแผ่ให้ไหม กัดฟันตะโกนเพื่อให้เขาได้ยินเขาว่านะ เขาชอบหรือเปล่าล่ะแต่ที่คุยกับหลวงพ่ออะไร หลวงพ่อเสียงไมค์ออกไปข้างนอกไหมหลวงพ่อบอกไปข้างนอกข้างนอกดีเดี๋ยวจะได้ยินได้ฟังหลวงพ่อน่ะมองดีใช่ไหม แต่เราก็มองอีกแง่หนึ่งว่าเผื่อคนเขาไม่ชอบฟัง กลัวเขารำคาญ
ดีแล้วอาจารย์ออกไปเลย
เพราะงั้นก็ให้เสียงเฉพาะข้างในนี่แหละคนมีบุญเขาเข้ามาฟังเองเนี่ยคนข้างนอกบางทีก็จะท่องหนังสือจะนั่งสมาธิเอาละ หลวงตาบ่นอะไรไม่รู้นะพึมพำพึมพำก็ได้แต่เขาปุโยนิโสเป็นเนี่ยนะเราก็ไม่อยากให้มันขัดพระทัยจิตใจใครคนใดคนหนึ่ง
นั่งสมาธิฟังธรรมไป
สัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว บ้างก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก บ้างก็ไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ตามอำนาจของทุกขติปฏิสนธิหรือพวกที่ทำแต่อกุศลกรรม ไว้เป็นส่วนมาก ถ้าคนไหนทำกรรมมากเขาก็ไปสู่ภพภูมิที่ ไม่รับส่วนบุญ ไม่รู้ว่าใครจะไปเกิดที่ไหนส่วนพวกที่ทำกุศล กรรมไว้เป็นส่วนมากก็ย่อมบังเกิดในสุคติภูมิ เป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างหรือเป็นพรหมบ้าง สัตว์ที่ล่วงลับไปแล้วจึงไม่บังเกิด จึงไปบังเกิด ในภูมิที่แตกต่างห่างไกลจากหมู่มนุษย์